สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมก็มี Burgman อีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ Burgman เยอะจริงๆ มีสีม่วงนี่ถ่ายไปแล้ว คันนี้มาเป็นสีขาวมั่งครับ สีม่วงนั่นปี สิบแปด นะครับ สีขาวนี่เป็นปี สิบเก้า นะครับ คันนี้ปี สิบเก้า ลงในเล่มเลยนะครับ รุ่นปีคศปี สิบเก้า นะครับ รถไม่มีลากจดนะครับ สีขาวนะครับ สีเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้แต่งแบบแนว touring เต็มที่เลยนะครับ ที่เห็นด้านหลังนี่ก็คือเป็นกล่อง กล่องข้างซ้ายขวานะครับของคา Kappa นะครับ แล้วก็มีปี๊บอลูมิเนียมด้านหลังอีกขนาดใหญ่มากนะครับ ก็คือ มาเต็มคันนี้มาเต็มทะเบียนเลขนี้เลยนะครับสามกอเจ็ดเก้าเก้ากรุงเทพนะครับปี๊บนี่ใหญ่มากจริงๆนะครับ แล้วก็ มีตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับนี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีตัวชิลเสริมนะครับ เป็นทรง touring มี crash bar พร้อมกับตัวยึดโทรศัพท์มือถือ อันนี้มีจอยนะ กันสั่นนะ กันกันกล้องเสีย ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็มา connect ยึดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นชิวไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เรื่องรายละเอียดต่างๆ คันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ กล้องด้านหน้าแล้วก็มีกล้องด้านหลัง มีสปอตไลท์ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ ติดอยู่ด้านในนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้ว เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ นี่คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยศูนย์หนึ่ง กิโลนะครับ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย แล้วกันนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าวิ่งเยอะไปหรือเปล่า ห้าหมื่น กว่ากิโล ผมบอกว่าเลยว่ามอเตอร์ไซค์ ห้าหมื่น กว่ากิโลไม่เยอะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไปล้างรถมาเลยเปียกหน่อย มีวัดโวลต์ด้วยนะครับ สิบสี่ ไฟชาร์จก็ สิบสี่ กว่า สิบแปด นะครับ นี่ ชาร์จปกติ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้สองจุดนะครับ แล้วก็มีตัวนี่ครับ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ของยี่ห้อ Roof นะครับ นี่ก็ไปซื้อ เอส ดี card ใส่เอาเองแล้วกันนะครับ เจ้าของเขาแกะออกไปแล้ว เอส ดี card เขานะครับ บันทึกหน้าหลังนะครับ ก็วางไว้อยู่ตรงนี้นะ เกจด้านหน้าซ้ายขวานะครับ เก็บของได้นะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ นี่ จะไม่ดีได้ยังไง เพราะว่าคันนี้ service ใหญ่มาแล้วนะครับ จะเปิดให้ดูใต้เบาะกันนะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ สวยไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นไม่มีน้องแมวข่วนนะครับ โช้คใต้เบาะทำงานได้สมบูรณ์นะครับ เบาะเรียบร้อย เครื่องมือติดรถครบ คันนี้มาพร้อมกับคู่มือการใช้งาน book service ที่ service ตามระยะเลยนะครับ แล้วก็มา service ที่ร้านผมด้วย เพิ่งจะ service ใหญ่ไปเมื่ออ่าปลายเดือนสี่นะครับ ปลายเดือนที่แล้ว เพราะตอนนี้วันที่ถ่ายกันเนี่ย วันนี้วันวันที่ยี่สิบห้าเดือนห้านะครับ ก็ service ใหญ่ที่ร้านผมไปนะครับ service ใหญ่เนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เลย นะครับมีสายพานใหม่นะครับสายพานเบิกศูนย์ใหม่เลยนะครับทำไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่ปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดเฟือง CVT พลาสติกทั้งหมดนะครับทั้งตัวสั้นตัวยาวนะครับแล้วก็คันนี้มีเปลี่ยนซีลเฟืองท้ายใหญ่ซีลเฟืองท้ายเล็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มน้ำมันเครื่อง eni นะครับเต็มระบบน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ไฟหน้าติดเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนใหม่ผ้าเบรกหลังเปลี่ยนใหม่หม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ว่าทำมาครบนะครับ แล้วก็ อ่า กล่องนะครับกล่องก็อันนี้เป็นของแต่งเนาะก็ครบเรียบร้อยยางนะครับยางก็ใหม่นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนี่แหละนะครับยางใหม่อยู่เลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับรถต้องบอกว่า service มาครบพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานในราคาไหนคันนี้ผมขายถูกๆไปเลยกุญแจครบสองดอกด้วยนะคันนี้กุญแจครบสองดอก book service คู่มือครบแล้วก็เพิ่ง service ใหญ่ที่ร้านผมไปเนี่ยทำไป สองหมื่น กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้วิ่งไปอีกยาวๆได้เลยนะครับ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลแล้วค่อยไปเปลี่ยนสายพานอีกหนึ่งครั้งนะครับใช้ยาวๆใช้ลืมกันไปเลยดีกว่า ห้าหมื่น กว่ากิโลเนี่ยนะครับสำหรับคันนี้ผมเปิดขายราคาถูกมากนะครับเพราะว่าโดยปกติ Burgman หกห้าศูนย์เนี่ยขายกันอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บวกลบแล้วแต่ปีนะครับแล้วแต่สภาพของแต่งคันนี้แต่งมาแบบ touring เรียบร้อยแล้วเนี่ยตาเบิ้ลจัดไปเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจะบอกให้ว่าเป็นราคาเดียวกับคันสีม่วงนี้เลยนะครับใครชอบ touring ก็ไปทางนี้นะ touring จ๋าใครชอบ touring น้อยหน่อยก็มาคันนี้ก็อาจจะมีกล่องเพิ่มมาหนึ่งใบนะครับคันนี้รถทำสีนะครับเป็นสีม่วงส่วนคันนี้รถสีเดิมนะครับเป็นสีขาวมุกจากโรงงานนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วก็สวยงามครับสวยงามนี่ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วเปิดไฟเลี้ยวก่อน นี่นะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังก็คือถามว่าแต่งเยอะไหมก็แต่งค่อนข้างเยอะนะคันนี้ไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโลคันนี้ ห้าหมื่นหกพัน กิโลก็เลขไมล์ต่างกันหมื่นกิโลแต่ทั้งสองคันนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนสายพานเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะเปลี่ยนเองนะครับมีพวกอะไหล่เดิมที่เปลี่ยนไปให้แล้วให้ดูนะครับพวกสายพานพวกเฟืองพลาสติกพวกนู่นนี่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็มีอะไรเก็บไว้ให้ดูเพราะฉะนั้นชัดเจนเรื่องของการ service ทั้งสองคันคันสีขาวก็มีรูปที่เก็บไว้อยู่นะครับรูปตอนที่ลูกค้าให้ผม service ใหญ่ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็มีรูปเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครได้สองคันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าผมขายราคาเท่ากันเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับ Suzuki Burgman หกห้าศูนย์ คันสีม่วงปีสิบแปดคันสีขาวปีสิบเก้านะครับถ้าไม่ชอบสองคันนี้มีคันหนึ่งแต่คันนี้ผมบอกให้เลยว่าแพงหน่อย ถามบางคนถามว่าแพงเพราะอะไร คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสีขาวเดิมเหมือนกัน แต่คันนี้วิ่งมาที่ สามหมื่น กิโล ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมลองให้ จะไปให้ อ่ะ คันนี้ สามหมื่น กิโลนะครับ เพราะคันนี้ คันนี้ยังไม่ได้ service ใหญ่นะ เพราะมันยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนนะครับ แต่คันนี้ผมได้มา ผมซื้อลูกค้ามาแพงดีกว่า เอางี้ ซื้อแพงแล้วก็ขายแพง ซื้อถูก สองคันนั้นก็ขายถูกตามประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นมีให้เลือกตอนนี้ Burgman หกห้าศูนย์ มีให้เลือก หนึ่ง คัน สอง คัน สาม คัน แล้วก็มีคันหนึ่งส่งไปล้างอยู่ อู้จะเยอะไปไหนเดอะ Burgman <laughs> โอเค ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมจะหารถดีๆ สวยๆ มาให้เพื่อนๆเลือกซื้ออยู่เรื่อยๆ คลิปนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ